สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดผักรวมมิตรด้วยกันนะคะ ผักที่เราจะมาทำผัดผักรวมมิตรนี่ก็จะมีแครอท มีข้าวโพด มีกะหล่ำปีและเห็ดออริจิค่ะ แล้วเราก็เตรียมกระเทียมไว้แล้ว มีพริกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาลงไปเจียว แล้วก็ให้มันเหลืองนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆเอาผักลงไปผัดนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะมีหมูบด แล้วก็กุ้งที่เราเตรียมไว้ด้วยที่เราจะเอามาผัดรวมกันนะคะ เอาโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี แค่นี้เครื่องปรุงเราก็จะมีแค่2อย่างแค่นั้นเอง คือมีซีอิ๊วขาว ตราเด็กสมบูรณ์ สูตรหนึ่ง เห็ดหอมนะคะ แล้วก็เกลือเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาติดตามตอนการผัดนะคะ ค่ะ มาติดตามการผัดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน เปิดไฟแรงนิดหน่อย เติมน้ำมันองุ่นลงไปนิดหน่อย ค่ะ พอนิดหน่อยก็พอนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปก่อนค่ะ ไปเจียวให้มันหอม ค่ะ เจียวกระเทียมพอเหลืองนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เจียวกระเทียมให้พอเหลืองนิดหน่อย เราก็ใส่กุ้งไปก่อนนะคะ เรารวนกุ้งให้สุกก่อน เพราะกุ้งเราจะลงไปผัดด้วยเลยไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะเสียรสชาติ เราก็แค่รวนให้มันหอมๆ พอสุก เราก็จะเอาตักขึ้นมาพักก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนที่เราผัดผักสุกแล้วเราถึงจะเอาไปใส่อีกทีนะคะ ค่ะ เก็บขึ้นมาเลย ตักขึ้นมา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูสับลงไปผัด ค่ะ ตามด้วยหมูสับนะคะ ค่ะ ใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ โอ้ พอใส่กุ้งลงไปแล้วเนี่ย พอกุ้งสุกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอาหมูลงไปเนี่ย โอ้โห กลิ่นมันจะมีกลิ่นหอมของกุ้งนิดๆค่ะ ค่ะ พอหมูเริ่มใกล้จะสุกเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะ ผักเนี่ยไม่ต้องแยกใส่ทีละอย่าง ใส่รวมกันไปทีเดียวเลยค่ะนะคะ ผักของเราวันนี้ที่เป็นผักรวมมิตร เราก็จะใช้ข้าวโพดที่ฝานแล้ว มีแครอท พอสีจะตัดกันเลยเห็นไหม เห็นดูสวยงาม แล้วก็จะมีกะหล่ำปีค่ะ แล้วก็จะเป็นสีขาวๆของเห็ด เห็ดอันนี้อร่อยมากนะคะ คือชื่อเห็ดออริจิค่ะ ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เราก็จะปรุงด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ ไฟแรงนิดหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ เวลาผัดลงไปแล้วเนี่ย สีสันของมันก็ได้ครบสีสันเห็นไหมคะ มีทั้งสีขาว สีส้มๆของแครอท แล้วก็สีเหลืองๆของข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดด้วยต้นหอมผักชี ให้มันเป็นสีเขียวเข้ม จะดูน่ากินมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาคอยติดตามตอนที่สุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะต้องเติมน้ำสต๊อกลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำสต๊อกของเราทำง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดน้ำสต๊อกเนี่ยใครอยากทำก็ง่ายนิดเดียวแค่เอาก้อนคนอร์ ละลายในน้ำร้อนที่เดือดๆอะค่ะ แล้วเราก็เก็บไว้เป็นน้ำสต๊อก ไว้ใส่สำหรับผัดผักก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเริ่มสุกละ ทุกอย่างก็โอเคแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามตอนที่เราจะจัดใส่จานแล้วก็โรยต้นหอมผักชีนะคะ ค่ะ ตอนผักและผัดและนิ่มดีแล้ว เราก็จะเติมต้นหอมผักชีและพริกที่เมื่อกี้เราหั่นไว้ด้วยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ คนเข้าไปเลย ค่ะ นี่กุ้งที่เรารวนไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เราก็มาเติมครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ เติมลงไปค่ะ ค่ะ ผัดไปด้วยกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าน่ากินนะคะ ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานแล้วจะโรยด้วยต้นหอมผักชีอีกทีหนึ่งแล้วเราก็มาชิมตอนที่จัดใส่ถ้วยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็มาลองชิมแล้วนะคะ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ใส่ชามแล้วก็มาตั้งไว้ เราจะมาเตรียมตัวชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน สีสันก็น่ากินมากค่ะ มีครบทุกสีเลยนะคะ ค่ะ มาชิมกันนะคะ ค่ะ เห็ดเห็นไหมคะ น่ากินมากเห็ดค่ะ มาชิมกันค่ะ